สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาถักผ้าโพกผมสามเหลี่ยมกันนะคะ ลายนี้ถักง่ายนะคะ ถักแป๊บเดียวนะคะ เสร็จเลยนะคะ มือใหม่ถักตามได้เลยนะคะ เราจะถักลายนะคะ 3F นะคะ สลับกับโซ่1นะคะ ไปจนได้ความกว้างของชิ้นงานหรือว่าผ้าโพกผมที่เราต้องการเลยนะคะ วิธีขึ้นต้นก็ง่ายมากๆนะคะ เราจะใช้ไหมคอตตอน 4 พลายกับเข็มโครเชต์ 4/0 นะคะ เพื่อนๆสามารถปรับใช้ไหมที่มีได้เลยนะคะ แพทเทิร์นเดียวสามารถใช้ได้กับไหมทุกแบบเลยนะคะ เราจะคล้องห่วงเพื่อขึ้นโซ่กันนะคะ คล้องห่วงแบบที่เพื่อนๆถนัดเลยเนาะ ให้เป็นห่วงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะขึ้นโซ่ที่4โซ่นะคะ ไม่ต้องถักแน่นนะคะ 1 2 3 แล้วก็4นะคะ เสร็จแล้วเราจะถัก F นะคะ ลงบนหลักโซ่หลักแรกตรงนี้เลยนะคะ 2 ครั้ง ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะมีหลักที่เป็นหลักโซ่นะคะ 1 หลักแล้วก็หลัก F 2 หลักนะคะ นับเป็น 3 หลักนะคะ ต่อไปเราจะขึ้นแถวที่2นะคะ โซ่3เป็นหลักแรกนะคะ แถวที่2เราจะเริ่มขยายหลักของเราแล้วนะคะ ถัก F นะคะ ลงช่องตรงนี้เลยนะคะ ช่องเดียวกับที่เป็นช่องโซ่นะคะ ถัก F ลงไป2ครั้ง โซ่1กั้นนะคะ หลักถัดไปนะคะ ถัก 3F นะคะ 1 2 แล้วก็3นะคะ โซ่1กั้นนะคะ ถัก F นะคะ ลงไปบนหลักโซ่นะคะ ที่เราถักมาเนาะ หลักที่3นะคะ บนหลักที่3 ถัก F ไป3ครั้ง 1 2 แล้วก็3นะคะ ตอนนี้เราถักมาได้2แถวนะคะ เริ่มมีที่เป็นช่วงลายที่เป็น 3F นะคะ มาอยู่3ช่วงลายนะคะ จะเป็นแบบนี้เนาะ ต่อไปเราขึ้นแถวที่3นะคะ โซ่3เหมือนเดิมนะคะ พลิกกลับ ถัก 2F นะคะ ลงหลักแรกตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ เพื่อขยายมุมนะคะ ให้กว้างขึ้นเนาะ โซ่1กั้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะข้ามมาถักตรงนี้เลยนะคะ ช่องที่เป็นโซ่1ของเรานะคะ ถัก 3F นะคะ เหมือนเดิม โซ่1กั้นนะคะ แล้วก็ข้ามมาถักตรงช่องตรงนี้เลยนะคะ โซ่1กั้นนะคะ เสร็จแล้วก็คือถัก F ลงบนหลักที่เป็นหลักโซ่ตรงนี้นะคะ เพื่อจบแถวที่3เนาะ พอเราจบแถวที่3ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ในแต่ละแถวที่เพิ่มขึ้นเราจะมีช่องที่เป็น 3F ตรงนี้นะคะ เพิ่มขึ้นมา1ช่องเนาะ แถวที่2มี3ช่องนะคะ แถวที่3ก็จะมีอยู่4ช่องนะคะ พอเราขึ้นแถวที่4นะคะ เราก็จะถักเหมือนเดิมเลยนะคะ โซ่3พลิกกลับนะคะ ถัก 2F นะคะ โซ่1เสร็จแล้วก็ถัก 3F นะคะ ลงไปในช่องโซ่1เลยนะคะ โซ่1กั้น 3F โซ่1 3F นะคะ โซ่1นะคะ แล้วก็ 3F ลงบนหลักโซ่นะคะ ปลายแถวเลย เราจะถักแบบนี้นะคะ ต่อขึ้นไปจนได้ความยาวนะคะ หรือว่าได้ความกว้างตรงนี้นะคะ เท่าที่เราต้องการเลยนะคะ ถักไปวัดไปได้เลยนะคะ มีถักมาทั้งหมดที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 22 แถวนะคะ ถักจนครบ 22 แถว หรือว่าจนได้ความกว้างตรงนี้นะคะ ที่ต้องการแล้วเดี๋ยวเรากลับมาถักสายด้วยกันนะคะ ตอนนี้ถักมาครบ 22 แถวแล้วนะคะ เดี๋ยวมี่จะวัดขนาดให้ดูเนาะ ความกว้างนะคะ ความกว้างของชิ้นงานของผ้าโพกผมนะคะ พอจบแถว 22 นะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ 38 เซนนะคะ แล้วก็ความสูงนะคะ 22 แถวเนาะ จะได้ที่ประมาณ 20 เซนนะคะ ขนาดตรงนี้แล้วแต่เราเลยนะคะ ถ้าเป็นของเด็กเราก็ลดจำนวนแถวหรือว่าลดขนาดลงได้นะคะ หรือว่าเราจะเพิ่มขนาดก็ได้เช่นกันนะคะ เส้นไหมที่มีขนาดใหญ่ขึ้นก็จะได้ชิ้นงานที่ใหญ่ขึ้นไปด้วยแม้ว่าเราจะถักจำนวนแถวที่เท่ากันก็ตามนะคะ ไหมเส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะคะ จะมีขนาดเส้นที่ใหญ่กว่าสีเขียวนิดหน่อยนะคะ พอเราถักมา 22 แถวเท่ากันนะคะ ชิ้นงานของสีน้ำเงินก็จะ ใหญ่กว่านิดหน่อยนะคะ นิดนึงนะคะ ไม่เยอะนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะถักสายกันเลยนะคะ สายตรงนี้นะคะ มี่จะถักทั้งหมดที่ 50 โซ่นะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆใช้ไหมแบบ เส้น 20 เส้นเล็กนะคะ หรือว่าขนาดเส้นที่แตกต่างกันเนาะ ความยาวของ สายผูกนะคะ ก็จะประมาณ 23-24 เซนนั่นเองนะคะ ประมาณนี้เนาะ บวกลบ 25 เซนนะคะ หรือว่าประมาณ 50 โซ่นะคะ เราจะมาถักกันเลยนะคะ เราจะถักสายกันเลยเนาะ สายผูกผ้าโพกผมนะคะ เราจะถักต่อจากแถวสุดท้ายที่เราถักมาเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะถักกี่แถวก็ตามเนาะ พอเราถักจบแถวสุดท้ายของเรานะคะ ก็ถักโซ่ต่อไปเลยนะคะ ถักโซ่ที่ 50 โซ่นะคะ ไม่ต้องแน่นมากก็ได้นะคะ พอเราถักโซ่มาครบ 50 โซ่แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะถักย้อนกลับมานะคะ หาตัวผ้าโพกผมนะคะ วิธีการถักเนาะ เราจะถัก X นะคะ หรือว่า SC หรือว่าคอทอนั่นเองนะคะ แทงลงไปหลักที่ 2 ของหลักโซ่นะคะ นับย้อนกลับมานะคะ ถัก X นะคะ ลงหลักที่ 2 แบบนี้นะคะ เราก็ถัก X นะคะ ลงทุกหลักเลย ถัก X นะคะให้มาถึงชิ้นงานตรงนี้เลยนะคะ ให้มาถึงขอบตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีค่ะ พอเราถัก X มาจนครบหลักโซ่แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะถัก X นะคะ ลงบนชิ้นงานตรงนี้เลย เพื่อนๆลองดูตัวที่เราถักมานะคะ อย่าให้สายบิดนะคะ ถ้าสายบิดก็คือทำให้ตรงแบบนี้ก่อนแล้วก็ค่อยถัก X ลงบนชิ้นงานนะคะ แทงลงไปทุกหลักเลยนะคะ แล้วก็ถัก X เหมือนเดิมนะคะ ตรงที่เป็นโซ่หนึ่งเราแทงลงไปกลางโซ่แบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ถัก X นะคะ ให้มาจนถึงหลักตรงนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะถักโซ่ไปอีก 50 หลักนะคะ แล้วก็ถัก X นะคะ บนหลักโซ่ย้อนกลับมาแล้วเรามาเจอกันตอนที่เราจะจบชิ้นงานตรงนี้นะคะ พอเราถักสายผูกนะคะ มาครบทั้ง2ฝั่งแล้วนะคะ ฝั่งที่2ตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้คือฝั่งแรกที่ถักมาเมื่อกี้เนาะ ต่อไปเราจะถักจบแล้วนะคะ พอเราถักย้อนกลับมาครบแล้วนะคะ สายผูกจะอยู่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะถักเชื่อมกับด้านข้างนะคะ กับหลักที่อยู่ด้านข้างตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็คือตัวที่เป็นสามเหลี่ยมนะคะ เดี๋ยวเราจะถักเชื่อมกับด้านข้างตรงนี้ จัดสายนะคะ ถัก C เลยนะคะ แทงลงไปหลักข้างๆ ถัก C เกี่ยวขึ้นมาแบบนี้ ลากยาวๆ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้เข็มในการเก็บปลายไหมนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผ้าโพกผมสามเหลี่ยมนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ติดขัดสงสัยตรงไหน คอมเมนต์มาสอบถามกันได้เลยนะคะ